สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในบทที่ 8 นะครับ การลบลูกคิดญี่ปุ่น โดยการใช้ผลรวมของ 10 นะครับ หรือการรวมกลุ่มของ 10 ก็คล้ายๆกับการบวกในบทที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีสูตร หรือเคล็ดวิชาอยู่ทั้งหมด 9 สูตรนะครับ มาดูที่สูตรแรกเลย -1 มีค่าเท่ากับ -10 บวก9 -2 มีค่าเท่ากับ -10 บวก8 -3 มีค่าเท่ากับ -10 บวก7 -4 มีค่าเท่ากับ -10 บวก6 -5 มีค่าเท่ากับ -10 บวก5 -6 มีค่าเท่ากับ -10 บวก4นะครับ -7 มีค่าเท่ากับ -10 บวก3 -8 มีค่าเท่ากับ -10 บวก2และ -9 มีค่าเท่ากับ -10 บวก1ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 9 สูตรนะครับสำหรับการรวมกลุ่มของ 10 ในวิธีการลบ เดี๋ยวเราลองมาทำตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ โจทย์ข้อแรกนะครับ 12 ลบ 9 เราก็ตั้ง 10 1 2 ลบออกด้วย 9 นะครับ เรามีแค่ 2 นะครับ จะเอาออก 9 พอไหมเอ่ย ไม่พอนะครับ เราก็ต้องใช้การรวมกลุ่มของ 10 ก็ไปดูกันนะครับ การลบ 9 มีค่าเท่ากับ การลบ 9 มีค่าเท่ากับ การลบ 10 บวกด้วย 1 นะครับ ก็คือลบเอาออก 10 แล้วบวกเข้าด้วย 1 นะครับ เราก็ทำเลยนะครับ เอาออก 10 นะครับ แล้วก็บวกเข้าด้วย 1 ดังนั้นข้อนี้ 12 ลบ 9 คำตอบจึงเป็น 1 2 3 นะครับ 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ล้างลูกคิดก่อนนะครับ ตั้ง 12 ลบออก 9 เรามีแค่ 2 ไม่พอนะครับ ก็ต้องใช้การรวมกลุ่มของ 10 ลบ 9 มีค่าเท่ากับลบ 10 บวก 1 นะครับ ลบออกด้วย 10 นะครับแล้วบวกด้วย 1 นะครับ จะมีค่าเท่ากับการเอาออก 9 นั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้ 12 ลบ 9 จึงมีคำตอบเท่ากับ 3 นะครับ โจทย์ข้อต่อไปครับ15ลบ8 15นะครับ ลบออกด้วย8มีแค่5นะครับหลักนี้จะออก8พอไหมไม่พอนะครับ ไม่พอก็ต้องใช้การรวมกลุ่ม ของ10ลบ8มีค่าเท่ากับลบ10ลบอะไรเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย ไปดูนะครับ ลบ8มีค่าเท่ากับลบ10บวกด้วย2ก็ลบ10นะครับแล้วบวกด้วย2 1 2ดังนั้นข้อนี้ตอบ7นะครับ15ลบออก8จึงมีคำตอบเท่ากับ7นะครับ โจทย์ข้อต่อไป ล้างลูกคิดก่อนนะครับ20ลบ7 1 2ครับ20นะครับ ลบออก7หลักนี้นี่ไม่มีลูกคิดที่ติดกับแปรเลยก็คือ0 0จะออก7ไม่พอนะครับ ต้องใช้การรวมกลุ่มนะครับ ก็คือเราต้องไปดูนะครับว่าลบ7มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วยอะไรเอ่ย ลบ7นะครับมีค่าเท่ากับการลบออก10แล้วบวกด้วย3นะครับ ก็ทำนะครับลบออก10แล้วบวกด้วย3 1 2 3นะครับ คำตอบข้อนี้จึงเป็น13นะครับ คำตอบก็จะเป็น13นะครับ โจทย์ข้อต่อไปครับ11ลบออก6ตั้ง11นะครับ แล้วลบออก6หลักนี้มีแค่1นะครับจะออก6ไม่พอนะครับ ก็ต้องใช้การรวมกลุ่มของ10ลบ6มีค่าเท่ากับ ลบ10บวกด้วยอะไรนะครับไปดู ลบ6มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วย4ลบ10แล้วบวกด้วย4ก็คือบวก5ลบ1นะครับ การรวมกลุ่มของ5นะครับเมื่อกี้ แต่คนไหนไม่ทันนะครับให้กลับไปดูในบทแรกๆของวิธีการบวกและลบ ด้วยวิธีการรวมกลุ่มของ5นะครับ คำตอบข้อนี้ก็จึงเป็น5นะครับ11ลบออก6จึงมีค่าเท่ากับ5นะครับ ล้างลูกคิดก่อนทำโจทย์ข้อต่อไปนะครับ23ลบ5ตั้ง20นะครับ3 1 2 3ลบออก5มี3จะลบออก5พอไหมไม่พอนะครับ เราก็ไปดูว่าลบ5มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วยอะไรลบ5มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วย5นะครับลบ10บวก5คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น18นะครับ คำตอบ23ลบออก5ก็จะเป็น18นะครับ โจทย์ข้อต่อไปนะครับ31ลบ4ตั้ง1 2 3นะครับ31แล้วลบออก4มี1ลูกลูกเดียวจะออก4ไม่พอครับลบ4มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วยลบ4มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วย6นะครับ เราก็ลบออก10แล้วบวกด้วย5แล้วบวก1อีกข้างล่างก็เป็น6ครับ คำตอบข้อนี้ก็คือ27นะครับ คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น27เดี๋ยวลองมาทำโจทย์ข้อนี้กันดูอีกครั้งนะครับ ล้างลูกคิดก่อน31ลบ4นะครับตั้ง31 1 2 3นะครับ ก็อีก1ในหลักหน่วยนะครับเป็น31แล้วลบออก4ในหลักหน่วยมีแค่1ไม่พอลบนะครับต้องใช้การรวมกลุ่มของ10นะครับลบ4มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วย6นะครับลบ4มีค่าเท่ากับลบ10แล้วบวกด้วย6นะครับ ก็ลบออก10นะครับแล้วบวกด้วย6นะครับ บวกข้างบน5แล้วบวกข้างล่างอีก1เป็น6คำตอบก็จึงเป็น27นะครับ27ถูกต้องนะครับ ล้างลูกคิด ทำโจทย์ข้อต่อไป22ลบออก3 1 2 1 2เป็น22นะครับ แล้วลบออก3 2ลบ3ไม่พอครับ ไม่พอก็เหมือนเดิมนะครับไปดูว่าลบ3มีค่าเท่ากับ อะไรนะครับ ลบ3ไปมีค่าเท่ากับลบ10บวก7นะครับ ก็คือเอาออก 10 นะครับ แล้วบวกเข้าไป 7 5 ข้างบน แล้วบวกอีก 2 ข้างล่าง 6 7 นะครับ คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 19 นะครับ คำตอบก็จะเป็น 19 โจทย์ข้อต่อไปนะครับ 40 ลบ 2 1 2 3 4 40 ลบออก 2 หลักหน่วยไม่มีเลยนะครับ ลบออก 2 ก็ไปดูเลยนะครับว่าลบ 2 มีค่าเท่ากับลบ 10 แล้วบวกด้วยอะไร ลบ 2 มีค่าเท่ากับลบ 10 บวกด้วย 8 นะครับ ลบออก 10 แล้วบวกด้วย 8 5 6 7 8 นะครับ คำตอบข้อนี้จึงเป็น 38 นะครับ 38 โจทย์ข้อสุดท้ายของ บทที่ 8 นะครับ 50 ลบ 1 50 เราตั้ง 50 นะครับ แล้วลบออก 1 นะครับ ไม่มีลูกคิดนะครับ ในหลักนี้ต้องใช้การรวมกลุ่มของ 10 เราก็ไปดูนะครับ ลบ 1 มีค่าเท่ากับลบ 10 แล้วบวกด้วย 9 ลบ 10 นะครับ ลบไปลบออกตรงนี้ 5 นะครับ เอาออก 5 นะครับ แล้วบวกด้วย 4 นะครับ การรวมกลุ่มของ 5 นะครับ 5 ลบ 1 เท่าการเอาลบ 1 ออกก็คือการลบออก 5 นะครับ แล้วบวกด้วย 4 นะครับ มาพิจารณาหลักหน่วยต่อนะครับ เมื่อกี้เราเอาออกไปแล้วนะครับลบ 10 นะครับ ต่อไปก็ต้องบวกด้วย 9 นะครับ 5 6 7 8 9 คำตอบข้อนี้จึงเป็น 49 นะครับ ดูนะครับคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 49 นะครับ 50 ลบ 1 ก็จึงเหลือ 49 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์ข้อนี้กันอีกครั้งนะครับ 50 ลบออก 1 มีไม่พอนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าลบ 1 มีค่าเท่ากับลบ 10 แล้วบวกด้วยอะไร ลบ 1 มีค่าเท่ากับลบ 10 แล้วบวกด้วย 9 นะครับ ลบ 1 มีค่าเท่ากับลบ 10 แล้วบวกด้วย 9 นะครับ เราก็ทำเลยนะครับ ลบหน่วยนี้หลักนี้ เราต้องลบออกด้วย 1 นะครับ ก็ลบ 5 แล้วบวกด้วย 4 นะครับ ก็คือการลบออก 1 นะครับ แล้วเราก็ต้องบวกหลักหน่วยเข้าไป 9 นะครับ ก็เป็น 5 6 7 8 9 คำตอบข้อนี้จึงเท่ากับ 49 นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับการบวกนะครับ ก็มีสูตรที่จะต้องจำอยู่ทั้งหมด 9 สูตรนะครับ ของการรวมกลุ่มของ 10 ในแบบลบนะครับ ก็มีลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8ลบ9นะครับ ก็เหมือนกับการบวกเลยนะครับ ต่างกันที่เครื่องหมายนะครับ เป็นการลบออก 10 นะครับ การบวกจะเป็นการเพิ่มเข้าไป 10 นะครับ แล้วลบออก แต่การลบจะเป็นการลบ 10 แล้วบวกเข้านะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ